สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมอยู่กันที่ตะลุยข้อสอบรับราชการภาคกข้อที่ หกสิบหก ครับผม นะเขาบอกว่าน้ำส้มสายชูครับมีความเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้า ลิตร ผสมกับน้ำส้มสายชูความเข้มข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สิบห้า ลิตร จะได้น้ำส้มสายชูนะครับผสมใหม่ มีความข้นเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์ สูตรเดิมของเราครับ ของผสมครับ นึกถึงสูตรนี้ครับ ความเข้มข้นหนึ่งบวกคูณกับปริมาตรหนึ่งบวกกับความเข้มข้นสองบวกกับปริมาตรสองเท่ากับ ความเข้มข้นใหม่ คูณกับปริมาตรใหม่ มันเป็น วี เอ็น วี เอ็น นะครับนะทวนให้อีกรอบ N ตัวนี้คืออะไรครับ N ตัวนี้คือความเข้มข้น นะครับ M ตัวนี้คือความเข้มข้น V ตัวนี้คืออะไรครับ V ตัวนี้ก็คือปริมาตรครับปริมาตรหรือว่าความจุของมันนั่นเอง N ทุกตัว V ทุกตัวความหมายเดียวกันครับนะสูตรนะตัวนี้เป็นสูตรนะ นี่ฝากทบทวนแล้วก็ ลองดูครับโจทย์ข้อนี้ทำไมถึงใช้สูตรตัวนี้ครับ ก็เป็นของผสมครับนึกถึงสูตรตัวนี้ได้เลยเราเริ่มมาแทนค่าครับ สิ่งที่เราแทนได้คืออะไรครับ เรามาเริ่มอ่านโจทย์ครับประโยคแรกครับประโยคแรกเขาบอกว่าน้ำส้มสายชูครับความเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ลิตรครับนั้นแสดงว่าก็ได้ ห้าสิบคูณกับห้าครับ ของอันหนึ่งเสร็จแล้ว คูณกับห้าไม่ได้คูณกับ v คูณกับห้าครับ บวกกับประโยคที่สองครับผสมกับน้ำส้มสายชูครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า ลิตรครับ ความเข้มข้นสามสิบครับจำนวนสิบห้าลิตรครับ ถามหาน้ำส้มสายชูครับที่ผสมใหม่ครับ มีความเข้มข้นเท่าไหร่ถามหา N ครับถามหาตัวนี้ครับ N ใหม่ คูณกับ V ใหม่ครับ V ใหม่ก็คือต้องเอา วี หนึ่ง กับ วี สอง เนี่ยบวกกันครับความจุมันได้เท่าไหร่ครับห้าบวกกับ สิบห้านั่นเองนี่ นี่คือการทำของโจทย์ลักษณะโจทย์ผสมครับนึกถึงสูตรตัวนี้สูตรเดียวจบละ ระวังเรื่องน้ำแค่นั้นแหละน้ำมันมีความเข้มข้นเป็นศูนย์ แต่อันนี้มันบอกว่าความเข้มข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไงมันไม่ใช่น้ำแล้ว ก็คิดครับอันนี้ได้เป็นสองร้อยห้าสิบครับ บวกกับ ศูนย์ สาม ห้า สิบห้าทดหนึ่ง สาม หนึ่ง สามเป็นตัวนี้ครับ เท่ากับยี่สิบ n ใหม่ นี่ครับ ได้ตัวนี้ บวกกันได้อะไรครับบวกกันได้เจ็ดร้อยครับ เท่ากับ ยี่สิบ n ใหม่ ย้ายยี่สิบครับมันเขียนติดกันคือการคูณครับย้ายยี่สิบมาหารครับ ตัดศูนย์ได้เลยครับหนึ่งตัว เจ็ดสิบหารสองก็คือเจ็ดสิบแบ่งครึ่งครับมีเงินอยู่เจ็ดสิบบาทแบ่งครึ่งกันซิได้คนละเท่าไหร่ครับได้คนละสามสิบห้าบาทนั่นเอง นี่คือ n ใหม่ n ใหม่ เขียนใหม่ด้วยนะนี่ นี่ครับเจอโจทย์ของผสมแบบนี้หมูเลยจริงๆถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้ครับโจทย์ลักษณะนี้ ของผสมครับนี่นึกถึงสูตรนี้ไว้ ความเข้มข้นคูณปริมาตรมีกี่ตัวก็บวกไปเรื่อยๆถ้ามีสามตัวมาผสมกันก็บวกกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เท่ากับความเข้มข้นของใหม่กับปริมาตรของใหม่ระวังระวังปริมาตรของใหม่หาจากไหนโจทย์ไม่บอกมานะโจทย์บอกมาเป็นในๆครับ V ใหม่หรือว่าปริมาตรใหม่เนี่ยปริมาตรใหม่ก็ต้องเอาอะไรเอาอะไรมาผสมกันเท่าไหร่ก็เอามาบวกกันให้หมดแล้วก็เป็นปริมาตรใหม่ อันนี้มาผสมกันสองตัวนี้ฮะอันนี้ห้าลิตรอันนี้สิบห้าลิตรก็รวมกันก็เป็นยี่สิบตัวนี้ ระวังนะ keyword ตัวนี้เหมือนกันนะครับโจทย์ไม่บอกมานะเราต้องรู้เองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันข้อต่อไปครับผมสวัสดีครับ